สวัสดีค่ะ เมื่อช่วงเดือนพฤษภาคมปีที่แล้ว หลายคนน่าจะยังจำกันได้นะคะ สถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาแถวแถวช่องบก กลับมาร้อนระอุขึ้นมาอีกครั้ง แต่ว่าท่ามกลางเสียงปืนเนี่ย มันมีคำพูดหนึ่งของคุณภูมิธรรมเวชยชัยที่บอกว่า นี่คือสงครามข้อมูลข่าวสาร และสงครามจิตวิทยา ซึ่งคำนี้ทำให้ดิฉันฉุกคิดขึ้นมาเลยค่ะว่าเอ๊ะ สมรภูมิทุกวันนี้มันไม่ได้อยู่แค่ในสนามรบจริง ๆ อีกต่อไปแล้ว
ใช่เลยครับ มันคือการรบที่ย้ายเข้ามาอยู่ในหน้าจอมือถือในโซเชียลมีเดียของเราทุกคนเลย วันนี้เราเลยจะมาลองเจาะลึกกันดูครับว่า ไอ้ภัยคุกคามทางข้อมูลที่ว่าเนี่ยหน้าตาจริง ๆ ของมันเป็นยังไง โดยเราจะถอดบทเรียนจากเคสใหญ่ ๆ ระดับโลกเลยนะ อย่างสงครามรัสเซียยูเครน แล้วก็ความขัดแย้งในกาซาเพื่อให้เห็นภาพชัดๆ ว่าเขาทำกันยังไง แล้วเราจะรับมือกับมันได้ยังไงบ้าง ก่อนจะวนกลับมาดูสถานการณ์บ้านเราแบบลึกๆ จากข้อมูลทั้งรายงานข่าว และก็ผลการศึกษาของวุฒิสภาครับ
เยี่ยมเลยค่ะ งั้นเราไปเริ่มกันที่กรณีศึกษาที่น่าจะชัดที่สุดก่อนเลยดีกว่า สงครามรัสเซียยูเครน ดิฉันว่าเคสนี้เป็นตัวอย่างที่ทำให้เราเห็นภาพสงครามรูปแบบใหม่ได้ชัดเจนมากๆเลย คือเขาว่ากันว่ามันเป็นสงครามที่เป้าหมายไม่ใช่แค่เมือง แต่คือสมองของคน
ถูกต้องเป๊ะเลยครับ นี่คือกรณีศึกษาคลาสสิกของสิ่งที่ผู้เชี่ยวชาญเขาเรียกว่า สงครามทางปัญญาหรือ cognitive warfare คือเป้าหมายสูงสุดเนี่ยมันไม่ใช่การไปแฮ็กคอมพิวเตอร์นะ แต่คือการแฮ็กความคิดของเราเลย เปลี่ยนการรับรู้ของผู้คน โดยที่แบบว่าพวกเขาไม่รู้ตัวด้วยซ้ำซึ่งรัสเซียเนี่ยถือเป็นตัวจริงในเรื่องนี้เลยครับ เขาใช้ยุทธวิธีที่เรียกว่าเต็มรูปแบบ
คำว่าเต็มรูปแบบนี้ มันขนาดไหนคะ
คือทำทุกทางเท่าที่จะนึกออกเลยครับ อย่างแรกที่ดังมาก ๆ เลยคือปฏิบัติการที่ชื่อว่า Doppelganger อันนี้ไม่ใช่แค่การสร้างข่าวปลอมธรรมดานะครับ แต่เป็นการลงทุนสร้างเว็บไซต์ปลอมขึ้นมาทั้งเว็บเลย เลียนแบบสื่อดัง ๆ อย่าง Fox News หรือ The Wall Street Journal เป็นร้อย ๆ เว็บ
เดี๋ยวนะคะ ขอเบรกนิดนึงค่ะ คือลงทุนสร้างเว็บปลอมทั้งเว็บเลยเหรอคะ ไม่ใช่แค่บทความปลอมๆ อันนี้มันโอ้โห ดูเป็นการลงทุนที่สูงมากเลยนะคะ
สูงมากครับ แล้วมันก็ทำให้ดูน่าเชื่อถือขึ้นเยอะเลย แล้วก็ไม่ได้หยุดแค่นั้นนะครับ ยังมีการใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยเต็มที่ ใช้ เอ ไอ สร้างวิดีโอ Deepfake อย่างคลิปที่ดูเหมือนประธานาธิบดีเซเลนสกี้ ออกมาบอกให้ทหารยอมแพ้ หรือแม้กระทั่งใช้ เอ ไอ Chatbot ชื่อ Pravda ที่สามารถปั่นบทความข่าวได้เป็นล้านๆชิ้นต่อปีเลย
ฟังแล้วเหมือนมีกองทัพสื่อที่ทำงานตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไม่มีหยุดเลยนะคะเนี่ย
มันคือกองทัพจริง ๆ ครับ เขามีสิ่งที่เรียกว่า troll farms หรือถ้าแปลตรงๆก็คือฟาร์มผู้ใช้งานปลอม ที่สามารถสร้างคอมเมนต์ปลอมๆ ได้เป็นหมื่นๆ คอมเมนต์ทุกสัปดาห์นะครับ แล้วก็มีการใช้บัญชี TikTok เป็นหมื่นๆ บัญชี เพื่อโจมตีผู้นำยูเครนโดยเฉพาะ
เป็นหมื่นบัญชี แสดงว่าเป้าหมายหลักอาจจะไม่ใช่แค่การหลอกให้คนเชื่อข่าวปลอมอย่างเดียวแล้วนะคะ แต่มันคือการถล่มข้อมูลใส่จนคนไม่รู้จะเชื่ออะไรดี แล้วสุดท้ายก็ก็อาจจะเลือกที่จะไม่เชื่ออะไรเลย ซึ่งอันนี้น่าจะอันตรายกว่าอีก
เป็นประเด็นที่เฉียบคมมากครับ นั่นคือเป้าหมายสูงสุดของ cognitive warfare เลย คือการทำลายความไว้วางใจในระบบข้อมูลทั้งหมด ซึ่งเครื่องมือที่เขาใช้หลักๆ ก็คือสิ่งที่เราเรียกรวมๆว่าข้อมูลผิดปกติ หรือ information disorder ซึ่งมันมีหลายระดับความร้ายกาจครับ แบบแรกที่แรงที่สุดคือ disinformation หรือข้อมูลบิดเบือน อันนี้คือตั้งใจโกหก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เลย เพื่อทำร้ายคู่ต่อสู้โดยตรง แบบที่ สอง คือ misinformation หรือข้อมูลเท็จ อันนี้คนแชร์อาจจะไม่ได้ตั้งใจร้ายนะครับ เขาแค่เชื่อว่ามันเป็นเรื่องจริง ก็เลยส่งต่อๆกันไป และแบบสุดท้ายที่ซับซ้อนขึ้นมาหน่อยคือ malinformation คือการเอาเรื่องจริงมาใช้ แต่บิดเบือนบริบทเพื่อให้เกิดความเสียหาย เช่น เอาคลิปเก่ามาเล่าเป็นเรื่องใหม่
อืม แล้วในประเทศของตัวเองล่ะคะ รัสเซียเขาจัดการยังไงไม่ให้ข้อมูลจากฝั่งตรงข้ามเข้าไปได้
โอ้โห เขาสร้างกำแพงข้อมูลที่แข็งแกร่งมากครับ มีการออกกฎหมายข่าวปลอมที่ใครให้ข้อมูลเกี่ยวกับกองทัพ ต่างจากที่รัฐบาลแถลงเนี่ยอาจติดคุกได้ถึง สิบห้า ปี พร้อมกับสร้างเรื่องเล่าหลักหรือ narrative ของตัวเองขึ้นมาว่า การบุกยูเครนครั้งนี้คือปฏิบัติการพิเศษทางทหาร เพื่อกำจัดนาซี แล้วก็ปกป้องคนรัสเซียจากการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์
โห เป็นกลยุทธ์ที่รอบด้านแล้วก็น่ากลัวมากจริง ๆ ค่ะ แล้วฝั่งยูเครนที่โดนกระทำขนาดนี้เขาสู้กลับยังไงคะ
ยูเครนสู้กลับได้น่าสนใจมากครับ แทนที่จะพยายามไปไล่แก้ข่าวปลอมทุกชิ้น ซึ่งมันไม่ทันอยู่แล้ว เขาสู้กลับด้วยการสร้างเรื่องเล่าที่ส่งพลังของตัวเองขึ้นมา อย่างเรื่องผีแห่งเคียฟหรือ Ghost of Kiev ที่เป็นเรื่องของนักบินคนเดียวที่สอยเครื่องบินรบรัสเซียไป หก ลำ ซึ่งถึงแม้ตอนหลังจะมีการยอมรับว่าเป็นเรื่องแต่งนะครับ แต่มันสร้างขวัญและกำลังใจให้คนยูเครนแล้วก็คนทั่วโลกได้อย่างมหาศาลเลย
ต่างจากการทำ disinformation ของอีกฝ่ายแค่ไหน เส้นแบ่งมันอยู่ตรงไหนกันแน่
เป็นคำถามที่ดีมากครับ และก็เป็นเรื่องที่ถกเถียงกันเยอะมากในแวดวงวิชาการ แต่สิ่งที่ยูเครนทำได้ดีมากๆ คือ การรวมศูนย์การสื่อสาร เขาใช้กลยุทธ์ที่เรียกว่าเสียงเดียวหรือ One Voice ผ่านแพลตฟอร์ม United News คือเอารายการข่าวจากทุกช่องมารวมกันออกอากาศเป็นรายการเดียวเลย เพื่อให้ข้อมูลจากภาครัฐไปในทิศทางเดียวกันและรวดเร็วที่สุด ป้องกันความสับสนครับ
อ๋อ เหมือนการตั้งศูนย์บัญชาการข่าวสารขึ้นมาเลยนะคะ
ใช่เลยครับ และอีกส่วนที่ทรงพลังมาก ๆ คือพลังของภาคประชาชน เขาก่อตั้งกองทัพไอทีแห่งยูเครน หรือ ไอ ที Army of Ukraine ขึ้นมา เป็นการรวมตัวของแฮกเกอร์อาสาสมัครจากทั่วโลกเลยนะ มาช่วยกันโจมตีเว็บไซต์ของรัสเซีย แล้วก็มีกลุ่มตรวจสอบข้อเท็จจริงของพลเมืองอย่าง Stop Fake ที่ทำงานแข็งขันมาก
แสดงว่านี่คือสงครามที่ประชาชนทุกคนมีส่วนร่วมในการรบ ไม่ใช่แค่ทหารอีกต่อไปแล้ว
ถูกต้องครับ และสุดท้ายคือการเตรียมพร้อมรับมือความเสียหาย หรือที่เรียกว่าการสร้างความสามารถในการฟื้นตัว เขาย้ายข้อมูลสำคัญของรัฐบาล ทั้งหมดขึ้นไปไว้บนระบบคลาวด์ในต่างประเทศ ผ่านโครงการ Backup Ukraine แล้วก็ใช้ระบบสื่อสารผ่านดาวเทียม Starlink ของอีลอน มัสก์เพื่อให้แน่ใจว่าต่อให้โครงข่ายอินเทอร์เน็ตบนพื้นดินถูกทำลายหมด การสื่อสารก็ยังทำได้อยู่
ค่ะ เราจะเห็นว่าในเคสยูเครนมันคือการรบกันด้วยข้อมูลแบบเต็มรูปแบบเลยนะคะ ทั้งข่าวปลอม ทั้งสงครามไซเบอร์ แต่ในความขัดแย้งบางที่ สมรภูมิมันอาจจะเน้นไปที่เรื่องเล่าหรือ narrative มากกว่า ซึ่งก็น่าจะพาเราไปสู่กรณีของความขัดแย้งในกาซาได้ดีเลยใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ กรณีของกาซานี่คือสงครามแห่งเรื่องเล่าหรือ narrative war ที่ชัดเจนมาก ทั้งสองฝ่ายพยายามอย่างหนักที่จะควบคุมเรื่องเล่าในสายตาชาวโลก ฝั่งอิสราเอลเองกองทัพหรือ ไอ ดี เอฟ เนี่ยก็ยอมรับนะครับว่ามีการใช้บัญชีโซเชียลมีเดียปลอมเพื่อสร้างภาพลักษณ์เชิงบวกต่อปฏิบัติการทางทหาร และมีรายงานว่าหลังเหตุการณ์ เจ็ด ตุลา สองพันยี่สิบสาม รัฐบาลอิสราเอลทุ่มเงินกว่า เจ็ด ล้านดอลลาร์ ซื้อโฆษณาบน YouTube TikTok X เพื่อผลักดันเรื่องเล่าของฝั่งตัวเอง ว่านี่คือการป้องกันตัว
ดิฉันเคยได้ยินคำว่า Hasbara บ่อยๆ มันคือส่วนหนึ่งของยุทธศาสตร์นี้หรือเปล่าคะ
ใช่ครับ เป็นหัวใจของมันเลย Hasbara สองจุดศูนย์ เป็นเทคนิคทางการทูตสาธารณะของอิสราเอล คำว่า Hasbara เนี่ยแปลตรงตัวว่าการอธิบาย แต่ในทางปฏิบัติมันคือการเข้าไปโต้ตอบ แก้ต่าง และสร้างความชอบธรรมให้กับการกระทำของอิสราเอลในโลกออนไลน์ อย่างเป็นระบบ ผ่านสิ่งที่เรียกว่า precision rebuttals หรือการโต้แย้งอย่างแม่นยำในประเด็นย่อยๆครับ
หมายความว่าไม่ใช่การสร้างข่าวปลอมตรงๆ แต่เป็นการเข้าไปต่อสู้ในสมรภูมิความคิดเห็น เพื่อช่วงชิงความได้เปรียบทางเรื่องเล่า
ถูกต้องครับ และอีกยุทธวิธีที่สำคัญมากในกรณีนี้คือ การควบคุมการไหลของข้อมูล เราจะเห็นข่าวบ่อยๆ เรื่องการตัดสัญญาณอินเทอร์เน็ตและโทรศัพท์ในฉนวนกาซา ซึ่งมันทำให้การรายงานข่าวจากพื้นที่เป็นไปได้ยากมาก และฝ่ายที่ควบคุมโครงสร้างพื้นฐานได้ ก็จะสามารถควบคุมเรื่องเล่าที่หลุดออกไปสู่โลกภายนอกได้ง่ายขึ้น
พอได้เห็นภาพจากทั้งสองสมรภูมิใหญ่แล้ว มันสะท้อนกลับมาที่บ้านเราเลยค่ะ เหตุการณ์ปะทะที่ช่องบกเมื่อปีที่แล้ว ที่คุณภูมิธรรมบอกว่าเป็นสงครามข้อมูลข่าวสาร ตกลงแล้วตอนนั้นมันเกิดอะไรขึ้นบ้างคะในโลกออนไลน์
มันสะท้อนว่ายุทธวิธีที่เราเห็นในเวทีโลกเนี่ย มันถูกนำมาใช้กับเราแล้วจริง ๆ ครับ ตอนนั้นมีการระดมปล่อยข่าวปลอมมหาศาลจากฝั่งกัมพูชา และมีการใช้โซเชียลมีเดียเป็นเครื่องมือในการกดดันทางการเมืองอย่างชัดเจน เช่น การโพสต์ขู่จะแฉข้อมูลลับของนักการเมืองไทย ซึ่งนี่คือการใช้ข้อมูลเป็นอาวุธโดยตรง
พอจะยกตัวอย่างข่าวปลอมที่ระบาดหนักๆช่วงนั้นได้ไหมคะ
ได้เลยครับ จากรายงานของ The Active เขารวบรวมไว้หลายเรื่องเลย ที่แชร์กันเยอะๆ ก็เช่น ข่าวปลอมว่าทหารไทยตัดศีรษะทหารกัมพูชา ข่าวลือว่าทหารไทยเสียชีวิตไป หนึ่งร้อยสี่สิบ นาย ข่าวที่บอกว่านอร์เวย์จะบริจาคเครื่องบิน เอฟ สิบหก ให้ไทยไปรบ หรือที่พีคสุดๆเลย คือข่าวที่บอกว่าไทยยึดคืนปราสาทพระวิหารได้แล้ว ซึ่งทั้งหมดไม่เป็นความจริงเลยครับ
แล้วที่น่ากลัวคือเรื่องในออนไลน์พวกนี้มันไม่ได้จบในออนไลน์ แต่มันลามออกมาสู่โลกจริงด้วย
ใช่ครับ และนี่คือจุดที่อันตรายที่สุด ผลกระทบมันรุนแรงมาก ข้อมูลปลอมเหล่านี้ปลุกกระแสชาตินิยมนำไปสู่การชุมนุมเรียกร้องให้นายกรัฐมนตรีในขณะนั้นลาออก จนเรื่องบานปลายไปถึงขั้นที่ศาลรัฐธรรมนูญมีคำสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ชั่วคราว นี่คือตัวอย่างที่ชัดเจนมากว่าสงครามข้อมูล มันส่งผลต่อเสถียรภาพทางการเมืองของประเทศได้โดยตรงเลย
พอเอาตัวเองไปเทียบกับยูเครนหรืออิสราเอลแล้ว ความพร้อมในการรับมือของไทยเราอยู่ตรงไหนคะ เรามีเครื่องมือสู้กับเรื่องพวกนี้บ้างไหม
ถ้าพูดกันตามตรง เราก็มีทั้งจุดแข็งและจุดอ่อนครับ จุดแข็งคือเราก็พอมีหน่วยงานตรวจสอบข้อเท็จจริงอยู่บ้าง อย่างศูนย์ต่อต้านข่าวปลอม ชัวร์ก่อนแชร์ ซี โอ แฟค หรือมีกฎหมายอย่างพรบไซเบอร์ และพรบคอมพิวเตอร์ครับ
ฟังดูเหมือนเราก็มีเครื่องมือครบมือนะคะ แต่จุดอ่อนของเราคืออะไรคะ
จุดอ่อนที่น่ากังวลมีหลายข้อเลยครับ อย่างแรกและสำคัญที่สุดเลยคือ การทำงานของเราส่วนใหญ่ยังเป็นเชิงรับ คือรอให้เรื่องเกิดก่อนแล้วค่อยตามแก้ข่าว ซึ่งมันไม่เคยทันการแพร่กระจายของข่าวปลอมเลยครับ
เหมือนเราคอยวิ่งไล่ดับไฟแต่ไม่เคยป้องกันการวางเพลิงเลย
แบบนั้นเลยครับ อย่างที่สองคือเราขาดความเป็นเอกภาพในการสื่อสาร แต่ละกระทรวง แต่ละหน่วยงาน ต่างคนต่างพูด ข้อมูลไม่ตรงกันทำให้ประชาชนสับสน มันขาดกลยุทธ์เสียงเดียวที่แข็งแกร่งเหมือนที่ยูเครนทำ และสุดท้ายคือการให้ความรู้ประชาชนเรื่องการรู้เท่าทันสื่อ หรือ Media Literacy ยังไม่ถูกผลักดันให้เป็นวาระแห่งชาติอย่างจริงจัง ยังไม่ใช่วิชาบังคับที่เด็กทุกคนต้องเรียนรู้เพื่อเอาตัวรอดในยุคนี้ครับ
ฟังดูแล้วก็น่าเป็นห่วงนะคะ แต่ดิฉันก็ยังสงสัยอยู่อย่างหนึ่งว่า เบื้องหลังความขัดแย้งที่ชายแดน การปล่อยข่าวปลอมต่างๆ นานา มันมันเหมือนเป็นแค่ยอดของภูเขาน้ำขัง จริง ๆ แล้วมันมีอะไรที่ใหญ่กว่านั้นซ่อนอยู่หรือเปล่าคะ
เป็นข้อสังเกตที่ดีมากครับ เพราะรายงานของวุฒิสภาชี้ให้เห็นเลยว่า ความขัดแย้งที่แท้จริงอาจไม่ได้อยู่บนบก แต่อยู่ในทะเลครับ ในพื้นที่ที่เรียกว่าพื้นที่อ้างสิทธิทับซ้อนทางทะเล หรือ Overlapping Claims Area ที่เรียกย่อๆว่า โอ ซี เอ ซึ่งเป็นพื้นที่ขนาดใหญ่ประมาณ ยี่สิบหกพัน ตารางกิโลเมตรในอ่าวไทย
แล้วในพื้นที่ โอ ซี เอ นี้มันมีอะไรสำคัญขนาดนั้นเหรอคะ
เดิมพันมันสูงลิ่วเลยครับ เพราะมีการประเมินว่าพื้นที่ตรงนี้มีแหล่งก๊าซธรรมชาติมหาศาลถึง สิบเอ็ด ล้านล้านลูกบาศก์ฟุต และอาจมีน้ำมันดิบอีก สามร้อยถึงห้าร้อย ล้านบาร์เรล
เดี๋ยว สิบเอ็ด ล้านล้านลูกบาศก์ฟุต โอ้โห มูลค่ามันประมาณเท่าไหร่คะเนี่ย
คิดเป็นตัวเลขกลมๆ ก็สูงถึง สามแสนล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือเกือบเกือบสิบล้านล้านบาทเลยทีเดียวครับ ไม่น่าแปลกใจใช่ไหมครับว่าทำไมเรื่องนี้ถึงอ่อนไหวและถูกใช้เป็นเครื่องมือปลุกปั่นได้ง่ายขนาดนี้
ตัวเลขระดับนี้เข้าใจเลยค่ะว่าทำไมมันถึงร้อนแรงขนาดนี้ แล้วเรื่องเกาะกูดที่คนชอบพูดถึงกันบ่อยๆ มันเกี่ยวกับพื้นที่ทับซ้อนนี้ยังไงคะ
นี่คือประเด็นสำคัญที่ต้องเคลียร์ให้ชัดเลยครับ และเป็นตัวอย่างของ misinformation ที่พบบ่อยมาก จากข้อมูลในรายงานของวุฒิสภาและหลักฐานทางประวัติศาสตร์นะครับ เกาะกูดไม่ได้อยู่ในพื้นที่ทับซ้อน โอ ซี เอ เลยแม้แต่น้อย และเป็นของไทยอย่างสมมูล ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตามสนธิสัญญาที่เราทำกับฝรั่งเศสตั้งแต่ปี พศสองพันสี่ร้อยห้าสิบ แล้ว การดึงเรื่องเกาะกูดเข้ามาปนจึงเป็นการสร้างความเข้าใจผิดโดยเจตนาครับ
แล้ว เอ็ม โอ ยู ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ที่กลายเป็นประเด็นทางการเมืองอยู่บ่อยๆล่ะคะ สรุปแล้วมันคืออะไรกันแน่ เราเสียเปรียบจาก เอ็ม โอ ยู ฉบับนี้จริงไหม
เอ็ม โอ ยู ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ไม่ใช่การยอมรับการอ้างสิทธิ์ของกัมพูชา และไม่ใช่การยกดินแดนให้ใครอย่างที่เข้าใจผิดกันนะครับ แต่มันคือกรอบการเจรจา เพื่อให้ทั้งสองฝ่ายมานั่งคุยกันอย่างสันติ เพื่อหาทางออกร่วมกันในสองเรื่อง คือ หนึ่ง การแบ่งเขตแดนทางทะเลให้ชัดเจน และ สอง การพิจารณาจัดตั้งพื้นที่พัฒนาร่วม หรือ เจ ดี เอ เหมือนโมเดลที่เราทำสำเร็จมาแล้วกับมาเลเซีย เพื่อจะได้เอาทรัพยากรมหาศาลที่ว่านี้ขึ้นมาใช้ประโยชน์ร่วมกันได้เสียทีครับ
ค่ะ วันนี้เราได้เจาะลึกกันตั้งแต่ภาพใหญ่ของสงครามทางปัญญาที่เกิดขึ้นทั่วโลก ถอดบทเรียนจากยูเครนและกาซา จนย้อนกลับมาเห็นความเปราะบางและเดิมพันที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังความขัดแย้งชายแดนของไทยเราเอง
ใช่ครับ และต้องย้ำว่าเดิมพันในเรื่องนี้มันสูงมากจริงๆ ไม่ใช่แค่ความมั่นคงของประเทศ แต่คือผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจมูลค่ามหาศาลที่อยู่ในอ่าวไทยด้วย
และก่อนจะจบกันไปวันนี้นะคะ มีเรื่องหนึ่งที่ดิฉันคิดว่าน่าสนใจมาก จากกรณีศึกษาทั้งหมดที่เราคุยกันมา เราจะเห็นว่ากลไกการรับมือกับสงครามข้อมูลที่มีประสิทธิภาพที่สุด ไม่ว่าจะเป็นกองทัพไอทีของพลเมืองในยูเครน หรือกลุ่มตรวจสอบข่าวปลอมของพลเมืองในอิสราเอล ล้วนมาจากภาคประชาชนที่เข้มแข็งและตื่นตัวทั้งนั้นเลยค่ะ เลยอยากจะทิ้งท้ายไว้ให้ลองคิดต่อกันดูค่ะว่า ในยุคที่สมรภูมิรบได้ย้ายเข้ามาอยู่ในสมองของเราทุกคนแบบนี้ การเป็นพลเมืองที่รอบรู้ ตรวจสอบข้อมูล และไม่ตกเป็นเครื่องมือของใคร อาจไม่ใช่แค่หน้าที่อีกต่อไป แต่มันคือการป้องกันประเทศในรูปแบบที่สำคัญที่สุดรูปแบบหนึ่ง ใช่หรือไม่